สิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือจาก เอ็ม โอ ยู วันนั้นวันนี้เราลงสู่การปฏิบัติ แล้วเราสามารถทำให้นักเรียนของเราเนี่ยมีองค์ความรู้จริงๆในการที่จะ ทำเกษตรสมัยใหม่ หรือว่าปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยนะครับโดยปลอดสารพิษอย่างแท้จริง การที่เรานำเอาองค์ความรู้สมัยใหม่ที่เราเรียกว่าการเกษตรสมัยใหม่หรือเทคโนโลยีเกษตรเนี่ยมาใช้ให้ความรู้เขาเนี่ยเขาดีใจแล้วเขาเชื่อว่าเขาสามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยครับไปสู่การเลี้ยงชีพเขาได้ในวันข้างหน้า วันนี้เขามีองค์ความรู้เหล่านี้ ก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอบคุณมหาลัยอีกครั้งหนึ่งครับ
โครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สองสามอย่างนะคะอันแรกก็คือว่าเรามองว่าเด็กโปรแกรมเกษตรนะคะที่นี่เนี่ย คือเขาจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่า ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองเนี่ยก็มีเรื่องของงานวิจัยนะคะเป็นชีวพันธุ์ที่สามารถใช้เนี่ยในการผลิตผักไฮโดรโปนิกได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลง เราก็เลยเอาผลงานวิจัยเนี่ยนะคะของอาจารย์ อาชลานะคะมาลงในโครงการนี้ด้วยนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นความร่วมมือนะคะของหลายๆฝ่ายก็ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปแล้วนะคะก็จะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยคณะทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ทางอบจนะคะสงขลา แล้วก็โรงเรียนเกาะแต้วนะคะซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของอบจค่ะ ทีนี้เนี่ยในการดำเนินงานจริงๆเนี่ยก็คือคณะทรัพยากรธรรมชาติกับโรงเรียนเกาะแต้วเราเริ่มตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็สอนเด็กนะคะช่วยจนกระทั่งเป้าหมายท้ายสุดเนี่ยนะคะโครงการระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคะท้ายสุดเนี่ยนักศึกษาจะสามารถจัดการนะคะในในพื้นที่ของตัวเองได้ฟาร์มของตัวเองได้สามารถปลูกได้นะคะแล้วก็จนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายได้ และสามารถคิดต้นทุนได้ด้วยวางแผนได้คือสามารถทำได้เลยนะคะ
เราพยายามใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับเซ็น เอ็ม โอ ยู ทางนายกอบจเนี่ยท่านนิพนธ์เนี่ยเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ มอ นะครับ เพื่อทางมอเนี่ยจะช่วยพวกวิทยากร มาช่วยสอน ให้เด็กทั้งภาคปฏิบัติและทฤษฎี ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการผักไฮโดรโปนิก ถ้าให้ลูกหลานเรียนเกษตรเนี่ย เขาก็ต้องเหนื่อย ใช่ไหมครับเขาก็ต้องเหนื่อยแต่ว่าถ้ามาที่เราเนี่ย จะได้ รู้ว่าไม่เหนื่อย นะครับแต่ว่าใช้เป็น ใช้เป็นเช่นคือใช้เครื่องมือใช้อะไรเนี่ยนะครับใช้เครื่องมือ ไม่ใช่เท่าแต่ผักไฮโดรโปนิก ต่อไปก็ ทำทำอะไรก็ได้ปลูกผักอื่นก็ได้
รู้แบบว่า ปลูกผักแบบว่าไม่ต้องใช้ดินค่ะ รู้แค่นั้นค่ะ
รู้จักแค่ว่ามันเป็นผักที่ปลูกโดยไม่ต้องใช้ดินครับ เป็นการปลูกในน้ำครับ
ทุกรายละเอียดคือสอนหมด อย่างเช่นสอน การเพาะเมล็ด การใส่เมล็ดไป ลึกขนาดไหนยังไงอะไรยังไง แล้วก็การเตรียมโต๊ะปูโต๊ะ การวางกระเบื้องต่อระบบน้ำทุกอย่างเลยค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตั้งโต๊ะเสร็จครับ แล้วก็เราต้องมาเพาะเมล็ด แล้วก็เอาไปลงแผงเพาะครับ
หนูมาตรวจวัดแล้วก็มาจดบันทึกแล้วก็น้องเขาก็มาดูผักดูหนอนค่ะ แล้วก็มีเวรแบบว่า เก็บแบบว่าเอาถุงลงด้วยค่ะ ถุงขึ้นหลังคา
เราต้องดูแลมันทุกวันครับ อย่าให้หนอนไปกินใบ แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยเป็นระยะครับ
ก็ แต่ละวันเราก็ลงมาตรวจความเข้มข้นของสารละลายในน้ำ ตรวจระดับแล้วก็ถ้ามันจางเกินไปแล้วก็เติมหรือถ้ามันเข้มข้นเกินไปเราก็ตักออกครับถ้า โต๊ะอื่นมีความเข้มข้นน้อยเราก็ไปใส่โต๊ะอื่น แต่ถ้าโต๊ะโต๊ะอื่นไม่ความเข้มข้นเสมอภาคเราก็เอาอัดไปรดผัก ที่แปลงดินที่เราปลูกครับ สำหรับผมก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสผมจะกลับไปทำที่บ้านครับ
ภูมิใจครับ เพราะไม่เคยทำมาก่อนครับ แล้วก็ปลูกครั้งแรกก็ขึ้นดีครับ
ก็ชอบค่ะได้ศึกษากับตนเองแล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานแบบ ด้วยตัวเองค่ะ
มันไม่ยุ่งยาก มันไม่ต้องพรวนดินอะไรพวกนี้ครับ มันไม่ต้องแบบถอนวัชพืชครับ
ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ เราแค่ต้องดูแลให้ดีครับ
อยากเห็นว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ กล้าคิดกล้าทำ แล้วก็มีความสามารถในการที่จะทำมีทักษะต่างๆเนี่ยนะคะ คือออกไปเนี่ยถ้าเรียกแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆเลยนะคะ เบื้องหลังทุกอย่างเลยก็คือติดอาวุธทางปัญญาให้เขานะคะ เขาสามารถไปปรับใช้ในในการดำรงชีวิตต่อไปได้ ไม่ใช่เฉพาะผักไฮโดรโปนิกเท่านั้นค่ะ